อ่านมังงะเรื่อง มิวแทนต่ออยากจูบกับแฟนสาวตอนที่จอ สวัสดีครับ มิวแทเนตคอรอบอ นอหนู ดูเหมือนมิวแทนจะเกิดขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์นั้น ดูเหมือนเมื่อก่อนโลกจะล่มสลายไปในสงครามนิวเคลียร์ ก็มันไม่มีคนแล้ว ไม่มี อะไร เจ็ดนออก จาก ยาม ลบค่ำ หรออก นะ แม้แต่ผู้หญิงคนเดียวก็หาไม่ได้ นัดบอร์ดหรือแอปหาคู่ก็ไม่มี มนุษยชาติส่วนใหญ่มองเท่งไปกันหมด และต่อให้จะรอดการที่จะใช้ชีวิตบนโลกที่เป็นหายนะ ไปแล้วนะ ยังไงก็ไป ตรวจสอบดูดีกว่า บางทีอาจจะได้เจอคู่มือที่ดีก็ได้ สัตว์ ครับครับครับแรงระเบิดสินะ ยังไงก็คงเป็นพวกสัตว์กลายพันธุ์ อาละวาด ดีค่ะ สวัสด
Three,
ี
two,
นี่มัน
one.
รอกอ แรก ฮอบอ คะคือว่า เด็กผู้หญิง สาม เด็ก
This is not a dream.
ผู้หญิง เด็กผู้หญิง เด็ก อันตรา ภัย ดูเหมือน เมื่อก่อน โลกจะล่มสลาย ไปใน สงครามนิวเคลียร์ ข้อความแปล ที่เลือก